พระเยซูทรงบอกคนรับใช้ให้ไปตักน้ำใส่โอ่งหินใบใหญ่ 6 ใบ แต่ละใบจุน้ำได้ประมาณ 18 ถึง 27 แกลลอน จากนั้นจึงทรงเปลี่ยนน้ำเป็นเหล้าองุ่น พระองค์ทรงบอกคนรับใช้ให้ตักเหล้าองุ่นไปเสิร์ฟเจ้าภาพ พี่น้องคะ สิ่งที่น่าสนใจในพระคัมภีร์ตอนนี้นะคะ เกิดขึ้นในชีวิตของเราทุกคนนะคะ ตัวข้าพเจ้าเองนะสิ่งหนึ่งที่ได้เรียนรู้ก็คือว่าก่อนที่จะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆที่ดีกว่าเดิม สิ่งเก่าจะถูกเอาไปจากชีวิตของเรานะคะ ก่อนหน้านี้ก่อนที่เราจะเริ่มทำธุรกิจส่งออกตัวนี้นะคะก่อนหน้านั้นสามีเป็นโค้ชนะคะสอนในเรื่องของการตลาด ซึ่งเราจะต้องเดินทางไปต่างประเทศทุกปีนะคะปีละ 2-3 ครั้งนะคะแต่ช่วงก่อนโควิด 1 ปีนะคะพระเจ้าได้เตรียมชีวิตของเรา โดยให้งานตัวนี้หมดลงนะคะซึ่งตอนนั้น เราไม่เข้าใจน้ำพระทัยของพระเจ้าข้าพเจ้าก็เริ่มกังวลนะว่าเราจะไปหารายได้ที่ไหนซึ่งมันจะทดแทนรายได้ตรงนี้นะคะงานอะไรที่เราจะทำแล้วมันจะได้รายได้ขนาดนี้นะเพราะว่ารายจ่ายของเรามีตายตัวมันเยอะนะคะแต่ละเดือน แต่สิ่งที่พระเจ้าให้นะเป็นสิ่งที่เราคิดไม่ถึงเลยนะคะเป็นงานออนไลน์เพราะเนื่องจากว่าปีที่โควิดนั้นน่ะถ้ายังไงก็ตามเราไม่สามารถจะเดินทางไปทำงานที่เราทำประจำอยู่ได้นะคะแต่กลับกลายเป็นว่าในช่วงของปีโควิดงานออนไลน์เกิดผลมากนะพี่น้องเกิดผลมากขนาดไหนมากที่ว่า1ปีเรา สามารถที่จะสร้างบ้านหลังใหม่หลังใหญ่ได้เป็นบ้านในฝันนะคะถ้าไม่มีธุรกิจตัวนี้ไม่มีทางที่เราจะได้บ้านหลังนี้มานะคะซึ่ง เราเห็นแล้วว่าพระเจ้าไม่เคยผิดพลาดนะคะพระเจ้าจะ ปิดประตูบางสิ่งในชีวิตของพี่น้องเพื่อที่จะเปิดประตูใหม่ที่ดีกว่าเดิมให้นะคะเพราะฉะนั้นในงานมงคลสมรสนี้ถ้าเหล้าองุ่นเก่าไม่หมดไปผู้คนจะไม่ได้รับประสบการณ์ของเหล้าองุ่นใหม่ซึ่งมันดีกว่าเดิมนะคะแต่นี่คือพระลักษณะของพระเจ้าและสิ่งที่พระเจ้าทำในชีวิตของเรานะคะตามพระสัญญาเลยว่าเราจะสูงขึ้นทางเดียวเราจะไม่ตกต่ำลงนะคะบางครั้งเราอาจจะรู้สึกว่าเหมือนเรากำลังตกต่ำลงหรือเปล่านะคะแต่ข้าพเจ้าอยากหนุนใจพี่น้องว่าก่อนที่เราจะกระโดดขึ้นได้สูงนะคะเราจะต้องย่อเข่าลงเพื่อที่จะกระโดดได้ไกลกว่าเดิมนะคะและนั่นคือสิ่งที่พระเจ้าจะทำในชีวิตของพี่น้องไม่มีอะไรที่จะตกต่ำลงแต่ทุกสิ่งสูงขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องอยู่ในฤดูกาลที่ประตูกำลังปิดลงนะคะพี่น้องไม่ต้องตกใจนะคะเพราะว่าพระเจ้ากำลังเตรียมสิ่งใหม่ๆไว้ให้นะคะถ้าสมมติว่าเรา ไม่สิ้นสุดหรือไม่ขาดสิ่งใดไป เราจะไม่เห็นการอัศจรรย์ของพระเจ้านะคะ เพราะว่าประตูหนึ่งต้องปิดลงเพื่อที่ประตูแห่งการอัศจรรย์อันใหม่ที่จะเปิดขึ้นนะคะแล้วพี่น้องจะมีประสบการณ์กับพระเจ้านะคะในความสัตย์ซื่อของพระองค์ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องค่ะ ข้าพเจ้าเชื่อว่าพี่น้องทุกคนได้รับพระพรจากพระวจนะประจำวันของพระเจ้านะคะพี่น้องคนไหนได้รับการหนุนใจได้รับพระพรช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้กับเพื่อนๆเยอะๆเลยนะคะแล้วกดติดตามเพื่อที่พี่น้องจะได้รับการแจ้งเตือนเวลาที่เราลงคลิปใหม่ๆนะคะสำหรับพี่น้องที่ต้องการย้อนกลับไปดูคลิปเก่า สามารถที่จะกดดูได้จาก playlist ที่ขึ้นอยู่นี้ได้นะคะ ขอพระเจ้าอวยพรพี่น้องทุกท่านนะคะให้มีชีวิตที่เจริญสุขทุกประการ และเป็นชีวิตที่ครบบริบูรณ์ตามพระสัญญาของพระเจ้า ขอบคุณค่ะ